รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ภูมิใจเสนอ Top ไฟว์ จาก สองร้อย คอลัมน์ทางนิตยสารและหนังสือพิมพ์ สี่สิบห้า Pocket Book แนะนำเมนูเด็ด และ แปดสิบแปด เว็บไซต์และบล็อกชวนชิม คือที่มาของการจัดอันดับของเรา เพื่อที่จะค้นหาสุดยอด ห้า อันดับของอาหารจานเด็ดทั่วกรุง ไทยประกันชีวิต ไอโมบาย อีซูซุ แอล จี Top ไฟว์ สุดยอด ห้า อันดับของทุกสรรพสิ่ง สำหรับวันนี้ Top ไฟว์ จะขอนำเสนอเมนูอาหารจานเด็ด ที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งเมนูก๋วยเตี๋ยว ในตอนก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกหมู กว่า สองพัน ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วกรุง ผ่านการคัดสรรจากคอนักชิมทั่วประเทศ การันตีแล้วว่านี่คือสุดยอดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ในชีวิตหนึ่งต้องไปกินให้ได้ และ ห้า ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือขั้นเทพที่ถูกจัดให้อยู่ใน Top ไฟว์ จะเป็นที่ไหนกันบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ร้านแรกก๋วยเตี๋ยวเรือลุงกี้บางกลางก๋วยเตี๋ยวเรือขั้นเทพแห่งย่านพระรามห้าก๋วยเตี๋ยวเรือที่อุดมไปด้วยเครื่องเทศกลิ่นหอมชวนน้ำลายไหลรสชาติจัดจ้านสะใจ
ครับสุดยอดก๋วยเตี๋ยวเรือแห่งย่านพระรามห้าต้องลุงกี้บางกลางเท่านั้นครับพี่น้องครับ
ร้านที่สองป้าแจ๋วคลองสองสุดยอดตำนานก๋วยเตี๋ยวเรือแห่งย่านรังสิตหนึ่งในสุดยอดร้านที่ชาวรังสิตเทคะแนนให้หมดใจ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยต้องมาป้าแจ๋วคลองสอง
ร้านที่สามร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป่ายักษ์สุดยอดก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ชัยอันโด่งดังก๋วยเตี๋ยวเรือเทพๆที่คอยบริการนักชิมจากทั่วทุกสารทิศบอกได้คำเดียวว่าไม่แน่จริงอยู่ย่านนี้ไม่ได้
ก๋วยเตี๋ยวเรือป่ายักษ์อร่อยยักษ์สมชื่อสุดยอดค่ะ
ร้านที่สี่ก๋วยเตี๋ยวเรือไหนงอกบ้านสวนแห่งย่านศรีวราร้านก๋วยเตี๋ยวสไตล์เก๋ที่ไม่ได้เจ๋งแค่บรรยากาศก๋วยเตี๋ยวเรือของที่นี่ก็สุดยอดอย่าบอกใครเลยแหละครับ
ถ้านึกอยากทานก๋วยเตี๋ยวเรือคิดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือในหงอกบ้านสวนครับ
และร้านสุดท้ายแจ๋วก๋วยเตี๋ยวเรือความอร่อยอันลือเลื่องจนได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดก๋วยเตี๋ยวขั้นเทพประจำเมืองกรุง
แจ๋วรสเจ็บอร่อยเด็ดโดนใจ
และนี่ก็คือสุดยอดก๋วยเตี๋ยวเรือขั้นเทพห้าร้านที่เราคัดสรรมาแล้วกว่า สองพัน ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วกรุงช่วงต่อไปห้าส่วนประกอบหลักของเมนูขั้นเทพนี้ร้านไหนจะถูกใจคอแก๊งนักชิมของเราบ้างต้องติดตามชมกันให้ดีนะครับ
ถ้าเผื่อให้ยศนะครับทหารตำรวจต้องให้สามดาวพลโทครับ
แต่ตอนนี้ได้เวลาแบ่งปันเส้นทางขุมทรัพย์ความอร่อยกันแล้วในช่วงชี้เป้าเมนูเด็ดกับอีซูซุ ก๋วยเตี๋ยวเรือลุงกี้บางกลางจากถนนติวานนท์ข้ามสะพานพระรามห้าและชิดซ้ายสังเกตป้ายก๋วยเตี๋ยวเรือลุงกี้ ป้าแจ๋วคลองสองเดินทางจากวิภาวดีมุ่งสู่เส้นรังสิตนครนายกมุ่งหน้ากลับรถสู่คลองสองหน้าหมู่บ้านฟ้าลากูลสังเกตเรือป้าแจ๋วคลองสอง ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป่ายักษ์จากเส้นพหลโยธินมุ่งหน้าสู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเลยสะพานข้ามคลองให้เลี้ยวซ้ายเดินตรงเข้าไปประมาณห้าสิบเมตรร้านจะอยู่ขวามือ ก๋วยเตี๋ยวเรือในงอกบ้านสวนเดินทางจากถนนรามคำแหงเลี้ยวซ้ายเข้าซอยรามคำแหงยี่สิบเอ็ดมุ่งหน้าไปทางถนนศรีวราประมาณห้าร้อยเมตรร้านอยู่ซ้ายมือ แจ๋วก๋วยเตี๋ยวเรือเดินทางจากเส้นวิภาวดีขาเข้าให้เลี้ยวซ้ายที่ซอยวิภาวดีรังสิตสิบหกตรงเข้าไปประมาณห้าร้อยเมตรเลยซอยวิภาวดี สิบหกทับสิบเอ็ด เล็กน้อยร้านจะอยู่ซ้ายมือ และนี่ก็คือห้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ถูกจัดอันดับให้อยู่ใน Top ห้า ที่ถ้าใครไม่ได้ไปกินเท่ากับพลาดสิ่งสำคัญในชีวิตเลยแหละครับ กลับมาในช่วงที่สองของ Top ห้า สุดยอด ห้า อันดับของทุกสรรพสิ่ง กับสุดยอดเมนูเด็ดก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกหมู กว่า สองพัน ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วกรุง ผ่านการคัดสรรจากคอนักชิมทั่วประเทศ ทุกสารทิศการันตีแล้วว่า นี่คือสุดยอดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ที่ถ้าใครไม่ได้ไปกิน เป็นต้องเสียใจไปตลอดชีวิต และแก๊งนักชิมของเราในวันนี้จะเป็นใครกันบ้าง ไปทำความรู้จักกับพวกเขากันก่อนครับ พลตำรวจเอกสุวัฒน์ ธำรงศรีสกุล หรือที่รู้จักกันในนามสารวัตรหนุ่ย สุดยอดนักชิมผู้คร่ำวอดในเรื่องอาหารมายาวนานกว่า สามสิบ ปี เจ้าของผลงานหนังสือขายดี ร้อยร้านอาหารอร่อยเยาวราช ชายเล็กบดินทร์คอลัมนิสต์หนุ่ม นักชิมมืออาชีพ เจ้าของผลงานแนะนำร้านอาหาร ที่เรียกว่าเป็น The Best Seller อร่อยลืมอิ่ม ซิริออนม้ามณี food stylist และกรรมการผู้จัดการบริษัทเทรเบียงจำกัด ธุรกิจ Personal Event ชั้นแนวหน้าของเมืองไทย และยังมีนักชิมจากทางบ้านที่สมัครมาทาง Facebook ของเราอีกสองท่านนั่นก็คือ กมลชนกจันเสม นักชิมสาวสวย ผู้รักการกินก๋วยเตี๋ยวเรือจากทางบ้าน พรัญยูลีสุภเลอร์หนุ่มนักชิมวัยโจที่เตรียมพร้อมจะไปชิมก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วสารทิศกับเรา ได้เวลา ห้า ร้านขั้นเทพ โชว์สูตรเด็ดกันแล้ว ไปดูกันสิครับว่าแต่ละร้านเขาเทพกันยังไงบ้าง เริ่มจากก๋วยเตี๋ยวเรือลุงกี้บางกลาง ร้านนี้เด่นที่น้ำซุปรสเข้มที่ต้มรวมกับเครื่องเทศหลากชนิด และหมูหมักที่ผ่านการคัดเลือกคุณภาพมาเป็นอย่างดี ที่สำคัญ ร้านนี้ลุงกี้ต้องปรุงเองทุกชาม เรียกได้ว่าทุกคนจะต้องได้สัมผัสกับสุดยอดรสชาติที่เป็นสูตรเด็ดดั้งเดิมเหมือนกันทุกคน ร้านป้าแจ๋วคลองสองก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตแท้ๆดั้งเดิมมากว่า สี่สิบ ปี เด่นที่หมูชิ้นใหญ่เต็มเต็มคำ แถมร้านนี้ยังใช้คะน้าที่ให้รสชาติอร่อยไม่เหมือนใคร ที่สำคัญคือกากหมูผัดกระเทียมเจียว ที่เรียกว่าอร่อยสุดยอด ที่ถ้าใครพลาดไปแล้วก็อาจจะต้องถึงกับหลั่งน้ำตากันเลยทีเดียว ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป่ายักษ์อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ จุดเด่นอยู่ที่การบริการรวดเร็วทันใจ และความเทพของพ่อครัวในการลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ทำให้ได้เส้นเหนียวนุ่มแบบพอดี และหมูที่นุ่มเหมือนปุยไหม ผสมผสานกับรสชาติน้ำที่เข้มข้นในชามเล็กๆ ที่ขายเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น ใครที่ได้ลิ้มลองเป็นต้องขอสั่งเพิ่มกันจนนับไม่ถ้วน ก๋วยเตี๋ยวเรือในงอกบ้านสวน นอกจากบรรยากาศร้านในแบบสวนแสนร่มรื่นแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือของที่นี่ยังเด่นที่รสชาติของเนื้อหมูที่นุ่มได้ใจ และเส้นก๋วยเตี๋ยวที่นุ่มน่าทานเพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะดูดความหวานของน้ำซุปให้แทรกซึมเข้าไปในทุกอนูเมื่อได้ลิ้มลองแล้วจะรู้สึกถึงกลิ่นหอมของเครื่องเทศที่ผสมอยู่ในก๋วยเตี๋ยวกันเลยทีเดียว ร้านแจ๋วก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้เด่นที่น้ำซุปรสจัดจ้านเข้มข้นสะใจเพราะใช้เครื่องปรุงสมุนไพรและเครื่องเทศรสเจ็บมากมายเมื่อราดลงบนเส้นและหมูที่หมักเป็นอย่างดีทำให้รสชาติอร่อยกลมกล่อมยิ่งถ้าได้ทานคู่กับกากหมูสูตรพิเศษแล้วล่ะก็จะไม่อยากหยุดรับประทานกันเลยทีเดียวเรียกว่าอร่อยขั้นเทพแบบสุดๆไปเลย และห้าส่วนประกอบหลักสำหรับเมนูเด็ดจานนี้ที่เราจะทำการวัดความอร่อยแบบขั้นเทพนั่นก็คือเครื่องเคียง เส้นก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้น เนื้อหมู และน้ำซุป โดยที่เราจะเริ่มจากเครื่องเคียงของก๋วยเตี๋ยวเรือลุงกี้บางกลางกันก่อนเลยครับ
เครื่องเคียงนะคะก็ให้เก้าค่ะ เพราะว่าแหมแคบหมูเขานี่ก็กรอบนะคะ แค่กรอบเนี่ยก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วค่ะ
ตามด้วยร้านป้าแจ๋วคลองสอง
ชายให้คะแนน เก้า คะแนนแล้วนะครับ แคบหมูชิ้นใหญ่นะครับผมเมื่อละลายกับส่วนผสมของน้ำซุปก็เคี้ยวนุ่มอร่อยครับ
ต่อกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป่ายักษ์
สำหรับเครื่องเคียงครับให้เก้าครับ เพราะว่าเครื่องเคียงมีให้เลือกหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวกากหมู กากหมูก็กรอบหอม เกี๊ยวก็กรอบอร่อยครับผม
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในงอกบ้านสวน
ให้สิบค่ะ เพราะว่ามันกรุบกรอบและผักนี่สดมาก เหมือนเพิ่งเด็ดมาจากต้นนะคะ
และสุดท้ายร้านแจ้วก๋วยเตี๋ยวเรือ
เครื่องเคียงต้องให้สิบนะครับ เพราะเป็นร้านเดียวที่ใช้กากหมูนะครับเขาทอดและกรอบอร่อย ไม่ใช่แคบหมูเหมือนร้านทั่วๆไป
มาลุ้นกันครับว่าร้านไหนจะทำคะแนนได้ยอดเยี่ยมที่สุดในส่วนประกอบที่หนึ่ง ที่สุดแล้วกากหมูสูตรพิเศษของร้านแจ้วก๋วยเตี๋ยวเรือก็ทำคะแนนได้ยอดเยี่ยมเอาชนะใจแก๊งนักชิมของเราไปได้ก่อนเลย มากันที่ส่วนต่อไปนั่นก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยวครับเริ่มจากก๋วยเตี๋ยวเรือลุงกี้บางกลางกันก่อนเลย
เส้นนะครับร้านนี้ชายให้คะแนนนะครับ เก้า คะแนนครับผม เส้นเหนียวนุ่มนะครับ ไหลลื่นลงคอดีครับผม
ตามด้วยร้านป้าแจ๋วคลองสอง
สำหรับเส้นนะคะให้เก้าคะแนนค่ะเพราะว่าเส้นเนี่ยเหนียวนุ่มเวลาเคี้ยวเข้าไปนะคะมันรู้สึกสะบัดอยู่ในปากเลยละค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป่ายักษ์
เส้นให้ เก้าจุดห้า เลยครับเขาลวกเส้นได้ได้ดีฮะกำลังดีทานแล้วหนึบคล้ายเส้นสปาเกตตี้เลย
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในงอกบ้านสวน
สำหรับเส้นนะครับผมให้เต็มสิบไปเลยครับเพราะว่าเส้นขาวสะอาดแล้วก็นุ่ม
และร้านแจ๋วก๋วยเตี๋ยวเรือ
เส้นนะคะออนให้เก้าคะแนนค่ะเพราะว่ามันละมุนมากเลยนะคะสัมผัสลิ้นนี่นะคะรู้สึกว่าอื้อหือ มันใช่อ่ะ
แม้คะแนนจะสูสีกันมากแต่ผู้ที่ลวกเส้นได้ยอดเยี่ยมที่สุดนั่นก็คือ ก๋วยเตี๋ยวเรือไหนงอกบ้านสวนเส้นที่ลวกได้เหนียวนุ่มกำลังดีของร้านนายงอกบ้านสวนสามารถทำคะแนนมัดใจแก๊งนักชิมของเราไปได้อย่างสบาย มาถึงองค์ประกอบที่หลายๆคนรอคอยกันแล้วนั่นก็คือลูกชิ้นนั่นเองเริ่มจากก๋วยเตี๋ยวเรือลุงกี้บางกลาง
ลูกชิ้นชายให้คะแนนนะครับเก้าคะแนนนะครับก็เคี้ยวกรุบกรอบดีนะครับก็โอเคครับผม
ตามด้วยร้านป้าแจ๋วคลองสอง
ลูกชิ้นให้เก้าครับ เพราะว่าไม่มีกลิ่นนะครับแล้วก็อร่อยเป็นผสมในนิดหน่อย
ต่อด้วยร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป่ายักษ์
ลูกชิ้นให้เก้าค่ะ ก็ รสชาติก็กำลังดีนะคะแล้วก็ไม่มีแป้งมากอะค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในงอกบ้านสวน
ลูกชิ้นให้คะแนนเต็มสิบเลยค่ะเพราะว่ามันกรุบกรอบเหมือนเอาหมูมาปั้นเป็นลูกชิ้นนะคะ
และสุดท้ายร้านแจ๋วก๋วยเตี๋ยวเรือ
ลูกชิ้นให้ เก้าจุดห้า แล้วกันครับ ลูกกำลังดีพอดีปากพอดีคำครับ
แล้วทีนี้ร้านไหนจะโดนใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด ลูกชิ้นหมูเนื้อเน้นๆผสมกลิ่นพริกไทยเล็กน้อยของร้านในงอกบ้านสวนทำเอาแก๊งนักชิมของเรายอมเทใจให้หมดเลย ยังเหลือส่วนประกอบสำคัญที่จะชี้วัดความอร่อยขั้นเทพของเมนูเด็ดจานนี้อีกสองส่วนร้านไหนจะสามารถเอาชนะใจแก๊งนักชิมของเราไปได้บ้างติดตามกันต่อในช่วงหน้า
สำหรับร้านที่ประทับใจมากที่สุดของก๋วยเตี๋ยวเรือวันนี้นะครับก็คือร้าน
ยังอยู่กับรายการ Top ไฟว์ สุดยอด ห้าอันดับของทุกสรรพสิ่ง กว่า สองพัน ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วกรุง ที่ผ่านการคัดสรรจากคอนักชิมทั่วประเทศกว่า สองร้อย สำนักมาเป็นอย่างดี การันตีแล้วว่านี่คือสุดยอดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ในชีวิตหนึ่งต้องกินให้ได้ เราถึงเลือกให้มาอยู่ใน Top ไฟว์ สุดยอดก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกขั้นเทพของเรา ผ่านไปแล้วกับการให้คะแนน สาม ส่วนประกอบแรกของเมนูเด็ดจานนี้ เราไปดูกันต่อครับว่าอีกสองส่วนที่เหลือ ร้านไหนจะทำคะแนนได้โดนใจแก๊งนักชิมของเราบ้าง ไปดูกันต่อเลยครับ เริ่มจากส่วนประกอบหลักที่จะขาดไม่ได้เลย อย่างเนื้อหมูนั่นเอง ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงกี้บางกลาง
เนื้อหมูให้ แปดจุดห้า ครับ ก็มีการหมักไว้ก่อนนะครับ
ตามด้วยร้านป้าแจ๋วคลองสอง
สำหรับเนื้อหมูผมให้ เก้าจุดห้า แล้วกันครับเพราะเนื้อหมูเขาเหนียวแต่ไม่ได้เหนียวมากจนเกินไปเหนียวกำลังพอดีนุ่มอยู่ในปากพอดีครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป่ายักษ์
เนื้อหมูให้ เก้า คะแนนค่ะ เพราะว่าหมักมานุ่มกำลังพอดีเลยค่ะ
ต่อกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในงอกบ้านสวน
เนื้อหมูนะคะเอาไป เก้าจุดห้า เลยค่ะ เพราะว่าหมักบ่มได้ที่เลยนะคะเวลาเคี้ยวไปนี่นะคะ มันรู้สึกตอบสนองที่ฟันมากเลยอะค่ะ
และร้านแจ้วก๋วยเตี๋ยวเรือ
เนื้อหมูนะครับชายให้คะแนน สิบ คะแนนเลยนะครับ ทราบว่าหมักมาเป็นพิเศษเข้าเนื้อเลยนะครับ เหนียวนุ่มไม่มีส่วนที่เป็นมันมากจนเกินไป
เนื้อหมูสูตรเด็ดของแต่ละร้านทำเอาแก๊งนักชิมของเราเครียดไปตามๆกันเลยทีเดียวครับ คะแนนตอนนี้สูสีกันมากจริงๆ และในที่สุดหมูหมักสูตรพิเศษ ชิ้นใหญ่เต็มๆคำของร้านแจ้วก๋วยเตี๋ยวเรือ ก็ทำคะแนนโดนใจแก๊งนักชิมของเราไปแบบเต็มๆเลยทีเดียว และสุดท้ายส่วนประกอบสำคัญที่จะวัดความเทพของก๋วยเตี๋ยวเรือว่าจะอร่อยแค่ไหน นั่นก็คือน้ำซุปนั่นเองแหละครับ เริ่มจากก๋วยเตี๋ยวเรือลุงกี้บางกลาง
สำหรับน้ำซุปนะครับผมให้ เก้า ครับ รสถือว่ากลมกล่อมกำลังดีครับ
ตามด้วยร้านป้าแจ๋วคลองสอง
ตัวน้ำซุปนะครับใช้คะแนน เก้า คะแนนเลยนะครับ รสชาติละมุนลิ้นเลยนะครับเลือดที่ผสมผสานในน้ำซุปก็ไม่คาวนะครับ เข้มข้นโดนใจ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป่ายักษ์
น้ำซุปให้ เก้าจุดห้า ครับ เพราะว่าเขาใช้รสเปรี้ยวนำหวานน้อยมาก
ต่อกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในงอกบ้านสวน
น้ำซุปนะคะ เอาไป เก้า เหมือนกันค่ะ เพราะว่ารสชาตินี่นะคะ กลมกล่อมมากเลยนะคะ เหมือนว่าต้มมาเนี่ยใส่เครื่องเทศก็กำลังเหมาะนะคะ รสชาติก็กลมกล่อมจริงๆคล่องคอ
และร้านแจ๋วก๋วยเตี๋ยวเรือ
น้ำซุปให้คะแนนเต็มสิบอีกแล้วค่ะ เพราะว่ารสชาติเนี่ยกลมกล่อมแล้วก็เยอะสะใจมากค่ะ
ดูกันสิครับว่าร้านไหนจะครองใจแก๊งนักชิมไปได้บ้าง และร้านที่มีน้ำซุปอร่อยโดนใจแก๊งนักชิมของเรามากที่สุดก็คือร้านแจ๋วก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นเอง แต่ละร้านก็มีความอร่อยเด็ดแตกต่างกันไปใครชอบสูตรไหนแบบไหนต้องรีบไปกินให้ได้สักครั้งในชีวิตนะครับ ไปดูกันสิครับว่าร้านไหนที่โดนใจแก๊งนักชิมของเราแบบสุดๆไปเลยบ้าง
ค่ะสำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือที่แอร์ประทับใจในวันนี้นะคะ คือร้านในหงอกนั่นเองค่ะ
ที่ผมประทับใจที่สุดนะครับ ก็เป็นร้านในหงอกครับ
ร้านที่โดนใจออที่สุดนะคะ ก็คือร้านในหงอกค่ะ มันใช่เลยอะค่ะ
สำหรับร้านที่ประทับใจมากที่สุดของก๋วยเตี๋ยวเรือวันนี้นะครับ ก็คือร้านแจ้วก๋วยเตี๋ยวเรือโชคชัยร่วมมิตรครับผม
ในความรู้สึกผมนะครับที่ถูกใจที่สุดก็คือร้านป้าแจ้วนะครับ
อร่อยเด็ดโดนใจอย่างนี้เขามีเคล็ดลับดีๆในการทำอย่างไรบ้างเราตามไปดูในช่วงเปิดเมนูเด็ดกับเอโร่สำหรับวันนี้เราจะเปิดเมนูการทำก๋วยเตี๋ยวเรือสุดเด็ดจากร้านป้าแจ๋วคลองสองกันเลยครับเริ่มด้วยการคัดเลือกส่วนประกอบต่างๆเพื่อเตรียมเครื่องปรุงสำหรับทำน้ำซุปกันก่อนเลย
สิ่งที่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ซึ่งมีกระดูกเอียวเล้งน้ำตาลกรวดพริกไทย ซอส ซีอิ๊วดำ ต่อจากนั้นก็ เทเลือดสดลงไปแล้วตีให้เข้ากัน
ต่อไปคือเคล็ดลับการลวกเส้น
วิธีการลวกเส้น ที่ดีคือน้ำลวกเส้นต้องเดือดตลอดและไม่ต้องจุ่มนานคือเขย่าสองนาทีเพื่อที่เส้นจะได้ไม่เปื่อยมากพอเรามาใส่ชามแล้วใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวที่กำลังร้อนก็จะพอดี
ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งของเมนูจานนี้นั่นก็คือเนื้อหมู
หมูคือว่าเราต้องเลือกประเภทหมูสันเพื่อที่จะได้ความนุ่มแล้วเราก็ต้องมาเตรียมเครื่องหมักหมักไว้ประมาณสองวันถึงจะมาใช้
ปิดท้ายกันด้วยการเลือกลูกชิ้นและกากหมู
เนื้อหมูจะเยอะแป้งจะน้อยคือเราจะรู้กากหมูอ่าคือว่าสมัยก่อนเนี่ยทางร้านคือจะทำเองจะซื้อหนังหมูสดมาแล้วมาต้ม ต้มแล้วสับเป็นชิ้นแล้วตากแดดแห้งปุ๊บเราก็วอร์มน้ำมันค่อยๆทอดแล้วเร่งความร้อนแล้วก็จะฟูปกติคือคือเราต้องทำเป็นด้วยของพวกนี้เราถึงจะเลือกให้ร้านที่มาส่งเราเนี่ยคือต้องได้อย่างที่เราทำ
และนี่ก็คือเคล็ดลับดีๆของเมนูเด็ดเมนูนี้ที่ทำหม้อเดียวอิ่มได้ทั้งบ้านอย่าลืมลองทำกันดูเลยนะครับ กว่า สี่ร้อย ร้านหอยทอดทั่วกรุงที่ผ่านการคัดสรรจากนักชิมมากมายทั่วสารทิศคัดมาเพียงห้าสุดยอดร้านหอยทอดขั้นเทพ ในสัปดาห์หน้า ร้านไหนจะถูกจัดอันดับให้อยู่ใน Top ห้า ของเราบ้าง ต้องติดตามกันให้ดี ร่วมสมัครมาเป็นแก๊งชิม และติดตามความเคลื่อนไหวของ Top ห้า สุดยอด ห้า อันดับของทุกสรรพสิ่งได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ